มาแล้วครับ ของไง ไปยังไม่ โอ้ ปลาจีน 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 โอ้ ปลาจีนไง จักโลนี่
3 โลครับ
3-4 โลครับ ตัวนี้ <laughs> ปลาจีนไง
ปลาเล็กเอาตรงไหน ปลาเล็ก
ต้องช้อนหัว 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 อ้าว ไปแล้ว โอเค เอา เอาไป เอาไป โอเค เอาไป ปลาสร้อยไปได้
สวายสองตัว
5 กิโล
สวายสองตัว 5 โล
สวายสองตัว 5 โล
จะฟังคุณได้เหมือนกันฮะ ฟังคุณ
ตักเดินไปเลย
ด้าน
มือหลุด เก่งหลุด ขึ้นไหม ขึ้นไหม
เก่งหลุดไม่เป็นไร
วนเขียวมาแล้วปลาบึกออกไปจะได้ไม่นั่นครับ อันนี้เราจะได้ถอยไปเทออกจะได้ไม่ตาย
เอาถุง
ไม่ได้ ไม่ได้ กระสอบไม่อยู่ครับ กระสอบไม่อยู่ ไม่อยู่ ตัวมันใหญ่ เอามุ้งเขียวมาก่อน มุ้งเขียวมาครับ
มือมา
ปล่อยสีเขียวเลย ปล่อยสีเขียว ปล่อยสีเขียว เขียวขึ้นไป
ปลามันดึงแล้ว ปลาไหลอะ
พื้นที่ก็บีบพื้นที่เข้ามาแล้วครับ
โอ้โห สวยสวย ยี่สก
ให้เห็นบ้างนะครับ ผมดูแล้วเปรียบเทียบกับปีที่แล้วแล้วปี 65 ปี 65
โดด โอ้ ปลากระดำบ่ โอ้โห มันเหลืออยู่ก็จะเหลือบ่หลายแล้วนะ หน้าเขื่อน